ผมจะไปช้าๆนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บริษัทพร้อมมิตรนะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับ ที่มีอยู่ 3 รายการนะครับ ที่ผมบอกตอนแรกว่า เราคัดสรรนะครับ คัดสรรผลิตภัณฑ์ไม่ต้องเยอะ แต่ว่าให้ได้ผลจริง ๆนะครับ เราใช้แล้วหมดไป แล้วของเราเนี่ยมันเข้าเทรนของยุคสุขภาพในยุคนี้พอดีนะครับ นั่นก็คือการ ใช้เทคโนโลยีในการผลิตอาหารก็คือทานอาหารให้เป็นยา นะครับ เพราะว่าด้วยสภาวะของโลกร้อนในยุคปัจจุบันเนี่ยเทรนของธุรกิจเทรนของการผลิตอาหารเพื่อสุขภาพจะมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาถูกทางนะครับ food tech นะครับ food tech ตอนนี้กำลังดังแล้วก็รัฐบาลให้การสนับสนุนนะครับ เพราะว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีในการผลิตอาหารเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพื่อช่วยในการลดปริมาณขยะนี่แหละครับ ลดในอุตสาหกรรม อาหาร เพราะมันจะไม่ต้องปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ท้อง ชั้นบรรยากาศให้มากขึ้นนะครับ เราช่วยกันในตรงนี้ เพราะฉะนั้นบริษัทเรามาถูกทางนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราจึงเป็นสารสกัดนะครับ ข้อดีของสารสกัดเนี่ยก็คือ มันสามารถที่จะเข้าสู่เซลล์ได้เร็ว มันจึงเห็นผลนะครับ อย่างตัวอย่างหลาย ๆ ท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์วากาเมะไปเนี่ย ปรากฏว่าถัวเฉลี่ยนะครับ ถัวเฉลี่ย 5 วัน 5 วันได้ผลทุกคนนะครับ นี่คือ มันไม่ต้องใช้ระยะเวลานานด้วย คุณประโยชน์ของสารสกัดที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเข้าสู่เซลล์ เซลล์สามารถดึงไปใช้งานได้ทันที นี่แหละครับ จึงเห็นผลเร็ว ผลิตภัณฑ์เราจึงเห็นผลเร็วนะครับ ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวจะไม่มีสารตัวเดียวนะครับ ตัวแรกนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างกาแฟพร้อมคอฟฟี่เนี่ยกล่องสีเขียวนี่นะครับ มีสารสกัด 29 ชนิดนะครับทุกท่าน ตัวนี้เนี่ย มีประโยชน์ในเรื่องอะไรครับ เราต้องการให้เราดื่มกาแฟแล้วได้คุณค่าทาง ประโยชน์ต่อร่างกายให้มากที่สุด ก็คือไม่ต้องไปทานหลายอย่างนะครับ ทานกาแฟกล่องเดียวแก้วเดียวตอนเช้าเนี่ยช่วยในเรื่องที่เราต้องการได้ นั่นก็คือควบคุมน้ำหนักนะครับ ดูแลผิวพรรณบำรุงสายตาแล้วก็ดูแลสุขภาพในเวลาเดียวกันเห็นไหมครับ กาแฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ง่ายกระจายได้เร็วนะครับ แล้วก็ เป็นเครื่องดื่มที่ทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกยอมรับแล้วก็ดื่มกันเป็นประจำนะครับ เป็นกิจวัตร เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราจึงกระจายเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้เร็วนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่2ครับก็เป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบของกาแฟเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า PM นะครับ เป็นกาแฟที่ให้พลังงานนะครับ Energy Coffee นะครับ มีสารสกัดทั้งหมด 19 ชนิดครับทุกท่านครับ ตัวนี้เน้นในเรื่อง เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็เบิร์นไขมัน นะครับ ทุกคนต้อง ยิ่งในสภาวะปัจจุบันเนี่ยครับ คนที่มีปัญหาเรื่อง ติดโควิดแล้วก็มีปัญหาเรื่อง เสียชีวิตเนี่ยส่วนมากไขมันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ก็คือถ้าเราไม่อยากจะสูญเสียก็คือขับไขมันออกให้มากที่สุดนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นของเราทำได้นะครับและยังเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายออก ขยันนะครับขยันมากขึ้นนะครับ นี่คือประสิทธิภาพของ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบของกลิ่นกาแฟตัวนี้นะครับ PM Coffee ตัวนี้นะครับ ก็ดื่มได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายก็กว้างอยู่แล้วนะครับ และก็ผลิตภัณฑ์ตัวที่3ครับตัวนี้ก็คือ วากาเมะนะครับ ตัววากาเมะเนี่ยเป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะครับเป็นสมุนไพรนานาชาตินะครับทุกท่านครับ ไม่ใช่แค่สมุนไพรไทย เป็นสมุนไพรนานาชาติที่มารวมกันแล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการดูแลสุขภาพแบบครบวงจรครับในผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนะครับช่วยในเรื่องอะไรครับสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านไวรัสขจัดสารพิษปรับความสมดุลให้กับร่างกายแล้วก็ที่สำคัญคือต้านอนุมูลอิสระครับทุกท่านตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้คนชรานะครับแล้วก็เป็นโรคนะครับเพราะว่าอนุมูลอิสระตัวนี้แหละครับถ้าเราขจัดมันออกได้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะเป็นคนที่มีอายุยืนยาวครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์วากาเมะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องชะลอความชรานะครับช่วยให้เรา ไม่มีโรคภัยนะครับไม่ใช่ผลิตภัณฑ์รักษาโรคนะครับไม่ใช่ยารักษาโรคแต่ถ้าเราทานแล้วมันไม่มีโรคครับทานก่อนที่เราจะป่วยนะครับดูแลตัวเราเองก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์ของเราที่ บริษัทคัดสรรมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ตลาดทั่วโลกตลาดของคนส่วนมากเนี่ยต้องการนะครับและยิ่งเทรนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับคนจะตระหนัก แล้วก็จะดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในระยะยาวก็มีสูงมากขึ้นนะครับและยิ่งด้วยแผนการตลาดนะครับทุกท่านครับ ด้วยแผนการตลาดของบริษัทพร้อมมิตรเนี่ย บริษัทคัด แผนที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เหมาะกับ สภาวะ และสิ่งที่เราต้องการนะครับในยุคนี้นะครับ ผู้คนต้องการรายได้ที่เร็วแล้วก็เร็วด้วยแล้วก็มั่นคงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีแผนการตลาดออกมาเป็นใช้แผน binary บวก unilevel นะครับ bi แปลว่า2นะครับก็คือ1แตก2นะครับต่อตัวเองได้แค่2คนแต่โดยธรรมชาติเนี่ยคนเรารู้จักคนมากกว่า2อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการแนะนำเราจะแนะนำกี่คนก็ได้ครับ แนะนำกี่คนก็ได้แต่พอแนะนำกี่คนก็ได้รายได้ที่มากกว่าก็ต้องไปอยู่ต้องกระจายไปอยู่ที่ใน Unilevel ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น2แผนจึงมาแมทกันนะอย่างลงตัวนะครับทุกท่านครับ ทำยังไงได้ยังไงเรามาดูครับ ตำแหน่งธุรกิจเนี่ยครับ เข้าเนื้อหาเลยนะครับตำแหน่งธุรกิจของบริษัทพร้อมมิตรเราเนี่ยมีอยู่4ตำแหน่งนะครับทุกท่านตำแหน่งทางธุรกิจนะครับตำแหน่งที่มีรายได้เนี่ยมีอยู่4ตำแหน่งครับทุกท่านครับตำแหน่งที่1คือตำแหน่ง PM1 นะครับมี PM2 นะครับมี PM3 มี PM4 นะครับมี4ตำแหน่งนะครับตำแหน่ง PM1 เริ่มยังไงครับ ตำแหน่ง PM1 นะครับทุกท่านเราจะต้องทำคะแนนส่วนตัวนะครับคะแนนส่วนตัวนะครับทุกท่าน ให้ได้ 1,250 คะแนน นะครับ 1,250 คะแนนมาจากไหนครับคะแนนนี้มาจากไหนครับมาจากผลิตภัณฑ์ครับทุกท่านครับ ผลิตภัณฑ์วากาเมะราคาขาย 1,890 บาทครับ ราคาสมาชิก 1,590 บาทมีคะแนนอยู่ที่625คะแนน นี่แหละครับผลิตภัณฑ์ตัวที่2ครับ PM Coffee ราคาขายอยู่ที่ 1,490 บาท ราคาสมาชิก 1,290 บาทมีคะแนนอยู่ที่500คะแนนนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่3ครับพร้อม Coffee ราคาขายอยู่ที่490 บาทราคาสมาชิก390 บาทมีคะแนนอยู่ที่125คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่ง PM1 นะครับใช้3ชิ้นครับทุกท่านครับ อย่างละกล่องพอดีเลยครับครบพอดีเลย 1,250 คะแนนครับทุกท่านครับ นี่คือตำแหน่ง PM1 นะครับแล้วหลังจากนั้นทำไงครับเมื่อเป็นตำแหน่ง PM1 แล้วเราต้องการมีรายได้เราขยายครับทุกท่านครับ ขยายก็คือแนะนำต่อนะครับแนะนำเพื่อนมานะครับเพื่อนซื้อสินค้าใช้นะครับเราจะมีรายได้จากโบนัสแนะนำตรงครับ โบนัสแนะนำตรงนะครับ 10% ครับทุกท่านครับ แนะนำเพื่อนมาเพื่อนก็ต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อกินซื้อใช้ในรหัสของเขาเองครับ เขาก็ สะสมคะแนนครบ 1,250 คะแนนเขาก็เป็นตำแหน่ง PM1 เหมือนกับเรานั่นแหละครับเพราะฉะนั้นแผนยุติธรรมครับเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ แต่เราจะได้โบนัสแนะนำนะครับคิดจาก PV นะครับทุกท่านครับ 10% ครับทุกท่านครับ เราแนะนำคนที่2มาเราก็ได้ 10% ครับแนะนำคนที่3มาเราก็ได้ 10% 4 คนที่4ที่5ที่6แนะนำกี่คนก็ได้ครับ แต่ต่อเราได้แค่2นะครับคนที่3ที่4ที่5เราเอาไปต่อให้เพื่อนเราข้างล่างครับทุกท่านครับ นี่คือโบนัสแนะนำนะครับ 10% ครับ แล้วหลังจากนั้นได้อะไรอีกครับ หลังจากแนะนำแล้วเพื่อนเราก็ต้องแนะนำต่อถูกไหมครับนี่คือระบบเครือข่ายนะครับคือระบบเครือข่าย1แตก2นะครับ1คนแนะนำ2คนเห็นไหมครับมันจะขยายไปของมันเองครับ เพราะสินค้าเราใช้ดีใช้ดีแล้วหมดเราซื้อแล้วก็แบบบอกต่อนะครับบอกต่อแนะนำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำต่อไปเรื่อยๆคะแนนทั้งหมดนี่แหละครับบริษัทจะประมวลผลให้ วันต่อวันนะครับวันต่อวัน ลึกไม่กำหนดจำนวนชั้น คำนวณให้หมดเลยครับนับรวมกันครับให้ได้ 5,000 คะแนน นับรวมให้ได้ 5,000 ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาครับ ใช้ดีเขาก็บอกต่อ กี่คนก็แล้วแต่ซื้ออะไรไปก็แล้วแต่ครับ แต่คอมพิวเตอร์จะประมวลผลนับคะแนนรวมทั้งหมดให้ได้ 5,000 คะแนนนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับซ้าย 5,000 คะแนนขวา 5,000 คะแนนถือว่า 1 คู่ครับ บริษัทจะจ่าย 1,000 บาทครับ 1,000 บาท 1 คู่นะครับ แต่ตำแหน่ง PM1 ครับ เราอยู่ตำแหน่ง PM1 เราจะได้รับโบนัสจากการจับคู่เนี่ยครับสูงสุดวันละ 5 คู่ครับ นั่นหมายถึงว่า รายได้เราวันละ 5,000 นะครับ สูงสุดเดือนละ 150,000 บาทครับ นี่คือตำแหน่ง PM1 นะครับทุกท่านครับ มาดูตำแหน่งที่ 2 ครับ ตำแหน่งที่ 2 คือตำแหน่ง PM2 ครับ PM2 ทำยังไงครับทำคะแนนส่วนตัวให้ได้ 2,500 คะแนนครับ คะแนนส่วนตัวมาจากไหนครับ มาจากการซื้อสินค้านี่แหละครับ ซื้อกินซื้อใช้หรือซื้อไปขายก็แล้วแต่นะครับ สะสมได้ครับ สะสมจากตำแหน่งเดิมครับ เดิมเรา PM1 ก็สะสมมาเรื่อยๆครับ ครบ 2,500 เราก็ขึ้นตำแหน่ง PM2 นะครับ พอขึ้นตำแหน่ง PM2 สิ่งที่ได้เพิ่มคือตรงนี้ครับทุกท่านครับ จากเดิมเนี่ยโบนัสแนะนำตรงเราได้ 10%แต่พอเป็น PM2 เราจะได้ 13%ครับ โบนัสแนะนำตรงนะครับ 13%และก็จับคู่ครับ จับคู่ซ้ายขวาคู่ละพันเนี่ยครับ เดิมตำแหน่ง PM1 จะได้ 5 คู่ครับ แต่ถ้าเราขึ้น PM2 เราจะได้ 10 คู่ครับ จากวันละ 5,000 จะเป็นวันละ 10,000 จากเดือนละ 150,000 บาท เป็นเดือนละ 300,000 ครับทุกท่านครับ อันนี้คือตำแหน่ง PM2 ครับ ตำแหน่งที่ 3 ครับ ตำแหน่ง PM3 ครับ ตำแหน่ง PM3 ทำคะแนนส่วนตัวครับ ให้ได้ 5,000 คะแนน เช่นเดียวกันครับ จากการซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อกินซื้อใช้ซื้อไปขายก็แล้วแต่ครับ ให้ครบ 5,000 คะแนนขึ้น PM3 สิทธิที่เราจะได้รับเพิ่มคือโบนัสแนะนำจาก 13% เราจะได้เป็น 17% ครับ แนะนำกี่คนก็แล้วแต่ครับ ได้ 17% ทั้งหมดนะครับ และในการจับคู่จ่ายครับ จากคู่ละพันนะครับ คู่ละพันนะครับตำแหน่ง PM2 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 10 คู่ใช่ไหมครับ แต่ PM3 เราจะได้ถึง 20 คู่ครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะมีรายได้สูงสุดวันละ 20,000 ครับ เดือนละ 600,000 ครับทุกท่านครับ แต่ว่าตำแหน่ง PM3 นี่ครับเป็นตำแหน่งระดับผู้บริหารครับทุกท่านครับ บริษัทจะให้ค่าบริหารทีมอีก 5% ครับ สิ่งที่ได้เพิ่มเห็นไหมครับ แตกต่างจาก PM1 PM2 นะครับ PM3 จะได้โบนัสบริหารทีมเพิ่มอีก 5% โบนัสบริหารทีมได้จากตรงไหน ดูให้ดีนะครับ โบนัสบริหารทีมได้จากตรงไหนครับ ได้จากตรงนี้ครับทุกท่านครับ ได้จากการที่เราช่วยทีมงานครับ ช่วยทีมงานซ้ายขวานะครับ ช่วยทีมงานซ้ายขวา ให้มีรายได้ครับ ให้มีรายได้จากไหนครับ จากการจับคู่ตรงนี้แหละครับ ซ้าย 5,000 ขวา 5,000 คะแนนเขาได้ 1,000 ใช่ไหมครับ ใน 1 เดือนเขาได้เท่าไหร่ครับ ถ้าเขาเป็น PM3 นะครับเขาก็จะมีรายได้สูงสุดนะครับ ผมยกตัวอย่างสูงสุดนะครับ เดือนละ 600,000 นะครับ เพราะวันละ 20,000 ถ้า PM3 วันละ 20,000 เดือนละ 600,000 5% ของ 600,000 ครับทุกท่านครับ ได้เท่าไหร่ครับ 30,000 บาทครับนี่คิดจากแค่คนคนเดียวนะครับ แนะนำเพื่อนมา1คน ช่วยเพื่อนให้มีรายได้ วันละ 20,000 เดือนละ 600,000 เราได้ 5% ของค่าบริหารนะครับ 30,000 บาทครับ แล้วคนที่2ล่ะครับ คนที่2ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเขามีรายได้วันละ 20,000 เดือนละ 600,000 เราได้ 5% เราก็ได้ 30,000 ครับ2คนรวมกันครับ เราได้เดือนเท่าไหร่ครับ เดือนละ 60,000 แล้วครับ อันนี้เป็นรายเดือนนะครับทุกท่านครับ เป็นเงินเดือนนะครับ ได้แน่ๆนะครับ เดือนละ 60,000 นะครับ แนะนำคนแค่2คนเท่านั้นเอง ช่วยให้เขาสำเร็จนะครับ อันนี้คือตำแหน่ง PM3 ครับทุกท่านครับ และก็ค่าบริหาร 5% ทีนี้เรามาดูตำแหน่งที่4ครับ ตำแหน่งที่4 ตำแหน่ง PM4 ครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทนะครับ ตำแหน่ง PM4 ทำยังไงครับทำคะแนนส่วนตัวให้ได้ 10,000 คะแนนครับ ให้ได้ 10,000 คะแนนจากผลิตภัณฑ์นี่แหละครับ ซื้อกินซื้อใช้ซื้อไปขาย สิ่งที่เราได้เพิ่มครับคือโบนัสแนะนำจาก 17% เป็น 20% ครับ แนะนำกี่คนก็ได้ 20% หมดเลยนะครับ แล้วการจับคู่ล่ะครับ จับคู่จ่ายคู่ละพันแต่ใน1วันเราจะมีสิทธิ์รับสูงสุดวันละ 40 คู่ครับทุกท่านครับ 40 คู่ไม่ใช่น้อยนะครับ วันละ 40,000 นะครับ วันละ 40,000 เดือนละ 1.2 ล้านนะครับทุกท่าน รายได้เดือนละ 1.2 ล้าน ธุรกิจอะไรบ้างครับ ที่มีกำไรเดือนละ 1.2 ล้าน โดยลงทุนครั้งเดียวนะครับ ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีพ ลงทุนแล้วไม่มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเรามีสินค้าในมือนะครับ แล้วเรายังขายได้กำไรนะครับกำไรขายปลีกก็ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังศูนย์ธุรกิจอยู่เราตลอดนะครับ อันนี้คือตำแหน่ง PM4 ครับ และ สุดยอดคือตรงนี้ครับ โบนัสบริหารทีม 20% ครับทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นทำไม เราจึงอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยโฟกัสแล้วก็มุ่งไปสู่ แน่นอนทุกคนมุ่งไปสู่ที่ PM4 แน่นอน เพราะรายได้มัน full ครับรายได้มัน full option เลย โบนัสตรง 20% จับคู่วันละ 40,000 โบนัสบริหาร 20% เรามาดูครับตัวอย่างครับ บริหารทีมนะครับ โบนัสบริหารทีม 20% ถ้าสมมุติว่าเราแนะนำเพื่อนมา 2 คนPM3 เมื่อกี้ช่วย PM3 ให้ขึ้น PM4 แล้ว PM4 มีรายได้สูงสุดวันละ 40,000 เดือนละ1.2 ล้านครับ 20% ของ1.2 ล้านครับทุกท่านครับ 240,000นะครับ ถ้าคนที่2แล้วครับ เดือนละ1.2 ล้าน 20% ของ1.2 ล้าน 240,000นะครับ 480,000ครับ เดือนละ เป็นรายได้รายเดือน รายได้รายวัน อันนั้นเรารับอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือรายได้รายเดือนนะครับ เป็นเงินเดือนเดือนละ 480,000มันสุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้คือแผนการตลาดที่ออกแบบมาแล้วก็ ทำได้จริงนะครับ ไม่ overpay นะครับทำได้จริงนะครับ จ่ายจริงทำได้จริงนะครับ นี่คือ โบนัสบริหารทีม ของ PMC ครับทุกท่านครับ สรุปนะครับ ผมสรุปให้อย่างนี้ครับ ตำแหน่งธุรกิจ 4 ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ 1 คือ PM1 PM1 คือทำคะแนนPM1 PM2 PM3 PM4 นะครับ มี 4 ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 PM1 ทำคะแนนส่วนตัว 1,250 คะแนน ลงทุนเท่าไหร่ครับ 3,270 บาทครับทุกท่านครับ ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีพ นะครับ สะสมได้นะครับ แต่เริ่มต้นที่ 3,270 บาท รายได้สูงสุดวันละ 5,000 ครับ อันนี้คือ PM1 นะครับ ตำแหน่ง PM2 ทำคะแนนส่วนตัวเท่าไหร่ครับ 2,500 คะแนน ลงทุนเท่าไหร่ครับ 6,450 บาทนะครับ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราจะซื้อครั้งเดียวนะครับ แบบซื้อตำแหน่งเลยนะครับ ซื้อสินค้าเลยนะครับ รายได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ วันละ 10,000นะครับ ตำแหน่ง PM3 ครับทำคะแนนส่วนตัว 5,000 คะแนน ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ครับ 13,080 บาทครับทุกท่านครับ รายได้สูงสุดวันละ 20,000 และตำแหน่งที่ 4 ครับ PM4 ทำคะแนนส่วนตัว 10,000 คะแนนครับ ลงทุน 26,160 บาท มีรายได้สูงสุด 40,000 บาทครับ นี่คือตำแหน่งทางธุรกิจของ บริษัทพร้อมมิตรครับทุกท่านครับ และไม่จบแค่นี้นะครับทุกท่าน อันนี้คือ binary ถูกไหมครับ อันนี้คือ binary นะครับ binary เนี่ย ระบบจะประมวลผลทุกวันนะครับคำนวณรายได้ทุกวันนะครับ แต่ 5 วันจ่ายครับ คำนวณรายได้ทุกวัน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 แล้วเก็บไว้ แล้ว 5 วันจ่ายครั้งหนึ่ง5 วันจ่ายครั้งหนึ่งครับ นี่คือ binary นะครับ แต่ ผมบอกว่าบริษัทพร้อมมิตรของเรา binary บวก unilevel ใช่ไหมครับ unilevel ได้ยังไงครับ เรามาดู unilevel ครับ unilevel ก็คือ บริษัทบอกว่า 1 2 3 4 นะครับ 4 ตำแหน่งนี้เนี่ยภายใน 90 วัน ซื้อผลิตภัณฑ์ใช้เพื่อดูแลสุขภาพเราได้ไหมครับ 500 คะแนน 90 วันนะครับ ภายใน 90 วัน ซื้อผลิตภัณฑ์ใช้ 500 คะแนน แต่ 500 คะแนนตรงนี้นะครับ แยกจาก binary นะครับ บริษัทจะเอา 500 คะแนนนี้มาคิดคำนวณนะครับ จ่ายคืนให้เรานะครับ คืนแบบไหนครับ คืน 8% ครับ 500 คะแนนคูณ 8% ครับทุกท่านครับ แต่จ่ายลึกลงไป 10 ชั้น จ่ายลึกลงไป 10 ชั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ใน binary ของเราเนี่ย เราแนะนำ2คนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราแนะนำ2คน 2 คนซื้อ 500 คะแนน คูณ 8% ครับ เพราะฉะนั้นใน 2 คนเนี่ยเราได้คนละ 40 บาทครับ คนละ 40 บาทนะครับ ชั้นที่ 1เราได้คนละ 40 บาทต้องเป็น 80 นะครับ ต้องเป็น 80 ตัวเลขผมผิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขทำความเข้าใจว่าชั้นที่ 1 เนี่ยเราได้ 80 บาทนะครับ เราได้ 80 บาท ชั้นที่ 2 ก็เอา4คนไปคูณ 40 นะครับทุกท่านครับ 4 4 16 ก็จะเป็น 160 บาทนะครับ ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ลึกลงไป 10 ชั้นครับ เราไม่ได้แนะนำเราแนะนำแค่ชั้นที่ 1 ถูกไหมครับ ชั้นที่ 1 จะไปแนะนำต่อชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 เอง นะครับเขาจะแนะนำต่อกันเองแต่เรามีรายได้จากทุกชั้นนะครับทุกท่านครับ นี่คือรายได้รวมนะครับ แต่ ตัวเลขผิดนิดนึงครับ แต่ 80,000 ครับ เดือนละ 80,000 ครับทุกท่านครับ นี่คือรายได้จากแผน Unilevel ครับ ดูการจ่าย โบนัสครับ ผลตอบแทนจ่ายวันไหนบ้างครับ ถ้าเราลงยอดในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะครับ วันที่ 8 เรารับโบนัสครับ อันนี้แผน binary นะครับ ถ้าเราซื้อสินค้าหรือลงยอดในวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 นะครับ วันที่ 13 เรารับโบนัส ถ้าลงยอดวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 วันที่ 18 นะครับ เรารับโบนัส วันที่ 16 ถึง 20 วันที่ 23 ครับ วันที่ 21 ถึง 25 วันที่ 28 ครับ วันที่ 26 ถึง 31 วันที่ 3 ครับ เรารับรายได้รับโบนัสนะครับ ส่วนแผน binary บริหารทีมนะครับ ค่าบริหารทีม ที่ 5% กับ 20% นะครับ ตำแหน่ง PM3 กับ PM4 แล้วก็ Unilevel นะครับ Unilevel 8% 10 ชั้นนี่นะครับ บริษัทจ่ายให้วันที่ 5 ครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นใน 1 เดือนนะครับ เราจะรับรายได้ 3 4 5 6 7 ครั้งครับ 7 ครั้งครับทุกท่าน เรามีรายได้ 7 ครั้งครับ เข้าบัญชี นี่ไงครับ ความสุขทำงานมีเงิน ใช้เงินยังไม่หมดเงินใหม่เข้ามาอีกครับ ใช้เงินเก่ายังไม่หมดเงินใหม่เข้ามา ถ้าเราทำแล้ว full option โอ้มันจะสนุกมากครับทุกท่านครับ รายได้เข้าประจำเข้าตลอด เพราะฉะนั้นทันใช้แน่นอนนะครับ มันผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพนะครับ ก็อยู่ที่ทุกท่านนะครับ พิจารณาแล้วตัดสินใจงานนี้งานใหญ่เงินล้านนะครับทุกท่าน เราตัดสินใจทำเงินล้าน แล้วเป็นเงินล้านที่ระยะยาวสำเร็จแล้วเสร็จเลย เราสามารถที่จะโอนนะครับ โอนเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานของเราได้นะครับ นี่คือธุรกิจพร้อมมิตรครับจัดเตรียมไว้ให้พวกเราทุกคนอย่างพร้อมสับอยู่แล้วครับเพื่อนครับ